ส่วนอีกหนึ่งธุรกิจตอนนี้ที่ต้องบอกว่าปังปุริเย่กันเลยทีเดียวพี่ตำโอ
คืออะไรคะ
ก็คือรองเท้าแตะยางพาราของชาวใต้ของเราหลายๆคนถ้าหากว่าได้ยินแบบนี้ปุ๊บก็คืออ๋อคงจะนึกออกเลยว่าอ๋อวันก่อนเทมีซาอุดิอาระเบียเขามี
อ๋อ ค่ะ เมาซื้อไปใช่ไหม
ถูกต้องค่ะต้องบอกว่าตอนนี้ค่ะบริษัทปาปิโลเรียวไทยแลนด์อำเภอจะนาจังหวัดสงขลานะคะเขาพร้อมผลิตออเดอร์รองเท้าแตะยางพาราเพื่อสุขภาพ
เออ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะหลังไล่ประเทศค่ะสนใจสั่งซื้อจำนวนมากล่าสุดเนี่ยเตรียมที่จะส่งออกไปประเทศซาอุดิอาระเบียเพื่อตอบโจทย์ช่วงถือศีลอดค่ะ นายบดินทร์เจริญประธานบริษัทปาปิโรเรียลไทยแลนด์ก็ได้เปิดเผยค่ะบริษัทเนี่ยนะเป็นโรงงานผลิตรองเท้าแตะจากยางพารารายใหญ่ในภาคใต้เทผลิตแล้วก็ส่งออกทั้งในแล้วก็ต่างประเทศค่ะไม่ว่าจะเป็นประเทศมาเลเซียพม่ากัมพูชาญี่ปุ่นแล้วก็ได้รับผลตอบรับอย่างดีเลยนะส่วนวัตถุดิบส่วนใหญ่ค่ะก็ได้รับซื้อยางพาราแผ่นรมควันจากเกษตรกรในพื้นที่มาแปรรูปเป็นนวัตกรรมต่างๆจากยางพาราไม่ว่าจะเป็นรองเท้าแตะธรรมดารองเท้าแตะเพื่อสุขภาพแผ่นรองเมาส์แผ่นรองจานแผ่นรองตู้พื้นยางพาราพิมพ์ลายแผ่นยางทางเดินสำหรับผู้ป่วยตาบอดรวมไปถึงเสื้อละมาดในราคาที่ลูกค้าเนี่ยนะจับต้องได้ง่ายค่ะส่วนจุดเด่นที่สามารถครองใจลูกค้าทั้งในและก็ต่างประเทศเนี่ยค่ะเนื่องจากว่าบริษัทมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อจะได้ตอบโจทย์ลูกค้าก็เลยทำให้ลูกค้าได้รับสินค้าที่มีคุณภาพจากยางพารา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมีลักษณะก็คือเป็นปุ่มนวดเท้าเพื่อผ่อนคลายในขณะใช้งานเนี่ยนะแล้วก็กันลื่นได้ดีเหมาะกับการสวมใส่เวลาอาบน้ำละหมาด
อืม
พอใช้ไปเวลานานค่ะก็จะสามารถลดอาการปวดเมื่อยของเท้าได้ง่ายนะคะลูกค้าส่วนใหญ่นะก็เลยมั่นใจแล้วก็ไว้ใจในการสั่งสินค้าค่ะ
ล่าสุดเนี่ยหลังได้ร่วมงาน Business Matching ในงาน Thailand Mega Fair สองพันยี่สิบสาม ก็ได้รับความสนใจจากลูกค้าประเทศซาอุดิอาระเบียเป็นอย่างมากเลยนะคะ เพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยเป็นกลุ่มอิสลามค่ะ แล้วก็ลูกค้าที่รักสุขภาพ
อืม
ดังนั้นรองเท้าก็เลยมีความจำเป็น โดยเฉพาะช่วงเดือนรอมฎอนที่กำลังจะมาถึงช่วงของการอาบน้ำละหมาดแล้วก็ระหว่างการทำงาน ก็เลยได้มีการนัดเจรจาเซ็นสัญญาสั่งรองเท้ามัสซาจรองเท้านวดเพื่อสุขภาพจำนวนห้าสิบไม่ใช่ห้าสิบคู่นะคะ
อืม
ห้าสิบตู้คอนเทนเนอร์ค่ะ
โอ้โห
ก็ประมาณปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้คาดว่าจะสร้างมูลค่าไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาทค่ะแต่เมื่อก็ตามขณะนี้บริษัทก็ชี้แจงกับพนักงานเนี่ยให้มีการเตรียมความพร้อมไว้แล้วด้วยนะคะ เนื่องจากคนงานส่วนใหญ่เป็นคนในชุมชน
ใช่ค่ะ
รอบๆโรงงานค่ะ อีกทางมองว่าเป็นผลดีค่ะ เนื่องจากจะได้ช่วยกระจายรายได้ให้กับชาวบ้านช่วยสร้างงานสร้างอาชีพให้กับประชาชนในพื้นที่นะคะ
อืม
แล้วก็ยังลดจำนวนผู้ว่างงานที่มีรายได้น้อย ส่งผลให้โรงงานนั้นมีความพร้อมในการผลิตทางด้านวัตถุดิบกำลังคนรวมถึงการส่งออกสินค้าด้วยนั่นเองค่ะ
อืม
แล้วก็ตอนนี้มีประเทศศรีลังกาแล้วก็อินเดียติดต่อเข้ามาเพื่อจะเจรจาในการสั่งซื้อเพิ่มเติมอีกด้วยค่ะ ลองฟังเสียงแรกค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ประเทศซาอุดีที่กรุงริยาดในปีใหม่ แล้วก็ไปเปิดบูธบูธเราไม่ว่าจะเป็นบูธเล็ก จะเป็นบูธธรรมดาใช่ไหมจะเป็นบูธเขาว่าบูธไม่ได้หรูหรา แต่คนซาอุ ชอบกับบูธเรามาก เพราะว่าผมไปนำเสนอรองเท้าตัวหนึ่งที่เป็นรุ่น massage รุ่นนวดอ่ะ คือคนซาอุดีตอนนี้เขาชอบอะไรที่ว่าเกี่ยวกับสุขภาพ เลยโดนใจคนซาอุดีตอนนี้ว่าไอ้รองเท้าตัว massage นี่คนซาอุดีชอบมาก เลยเคยจะมีการที่ว่า จะมาผลิตที่เรา เราต้องเตรียมตอนนี้ก็กำลังเตรียมรับสมัครพนักงานเพิ่มในคนพื้นที่ และก็ ก็ต้องเตรียมการหลาย ๆ อย่างนะครับ แต่ ไม่น่าจะมีปัญหาครับ ถ้าสนใจรองเท้ายางพาราช่วยเหลือเกษตรกร และก็ อย่างน้อยคนเกษตรกรได้ได้ขายยางให้เราคนเกษตรกรส่งเสริมเกษตรกร และก็ส่วนหนึ่ง ช่วยเหลือคนพื้นที่ได้มีงานทำ ถ้ายังไงก็ ช่วยสนับสนุนบริษัทของเรารองเท้าของเราหรือว่าผลิตภัณฑ์ของเราด้วยครับ
นี่ต้องบอกพี่โอว่าตลาดหลักๆส่วนใหญ่เนี่ยก็คืออยู่ต่างประเทศ
ใช่จริงๆเป็นข่าวดีของผู้ประกอบการในพื้นที่ของเรานะ
นี่ยามเดียว ใช่ค่ะแล้วก็เขาบอกว่าเหมือนเอ่อเป็นการสร้างรายได้ให้กับคนในพื้นที่ด้วยเหมือนกันไม่ใช่ว่าพนักงานประจำนะ
อืม ใช่ อืม
คนที่ว่าอยู่ที่บ้านที่เป็นแม่บ้านนั่นก็คือเขาให้ตัดหูรองเท้า
สามารถเอาเราไปทำที่บ้านก็ยังได้
ใช
หรื่อว่ามีอาชีพเสริมมีรายได้ก็ยังได้
ก็คือใช้ ถูกต้องก็ถือว่าเป็นการกระจายให้กับคนในพื้นที่ตรงนั้นด้วยนะคะก็คือว่าถือว่าเป็นบริษัทที่ว่าน่ายกย่องมากๆเลยนะ
อืม ถูกต้องค่ะ